ขนุนหอยแม่ขนุน
คราวนี้เรามาหาหอยเม็ดขนุนกันนะครับ
เอาครับทีมงานปอวิศวะนะครับตอนนี้
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
อยู่
มาเจอหอยแมงภู่ได้ไงวะเนี่ย
ดูหอยคมมีนั่นแหละดู
ที่สระของ ช่างปอนะครับ
ลูกไหนครับ ไอ้นี่ห่างตัวไอ้นี่ห่างตัวว่ะ
โอ้เยอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไม่รู้เลยคืออยู่ที่เดินไปเนี่ย
แต่ตรงนี้มันห่างตัวนะ ตรงนี้ห่างตัว
มันจะมีก้อนหินน่ะ มันจะมีโขดหินน่ะ
ช่วงนี้ห่างตัวเนี่ย มันจะไปอยู่ช่วงนู้นหรือเปล่า
น้องนู่นน่ะนู่นน่ะ
ช่วงหนึ่ง
ที่ผมมาเมื่อกี้อ่ะ
ที่ช่วงโล่ง เฮ้ย
อ้าว
ชิบหายหวานแหหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
งมปลาเปล่า
โอ้ไม่น้ำลึกอ่ะ
หาเรื่อง
ปลาดูเลยน้ำมาปลา
เอาป่ะ
เอาดิ
เอาไปด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชอรี่
เอาดิ
เกียวเบ็ดเกียวเบ็ด
น้ำแม่งลึก
ไป งุ้น
ไปนำมาไปเลย
แมว น้ำลึก
ลึกตรงไหนน่ะนะ
โอ้โหไม่ เกือบมิดหัวเลย
ไหนบอกว่าลูกแม่น้ำ
ดูครับนี่นะครับสภาพบ่อนะ
เออมันก็ถ่ายเฟรม
เออ
ภูเขาเฟรมป่าอ้อยอะไรดิโอ้ย
โอ้
เออ มึงพยายามเดินบ่อยๆหน่อยเดี๋ยวเส้นมันยึด
เย็นว่ะยิ่งลึกยิ่งเย็น หนาว
กูถือไว้ไฟลึกไง
หนาวด้วย
ไฟแค่ตื้นๆเดี๋ยวพอแล้ว
นี่อ่ะยิ่งงมยิ่งเจอนี่ไง
ไม่มีดิ
หอยขมก็มีเนี่ยวันหลังก็เคยกินแกงหอยขม
ดูดิหอยขมเต็มเลย
แต่ลูกมันน้อย
โอ้แค่นี้นะ
ต้องตัวเท่านิ้วโป้ง เอาไหนโชว์กล้องหน่อยครับพี่ ดูนะครับ
เฮ้ยโชว์เยอะไม่ได้
เสียภาพพจน์หมดเลยพี่
เดี๋ยวภาพพจน์บริษัท
ตัดแม่งเอาใจลูกพี่จังเลยไม่ลงน้ำเนี่ย
โอ้โห ดู โอ้โหดูน้ำดูน้ำดูน้ำโอ้โหเจ๊
ลูกพี่เตรียมการในน้ำแล้วตอนนี้
สุดท้ายเนี่ยเต็มเลย
อยู่ตามป่านะ ดูเดินบ้างดูเดินบ้าง
เป็นหัวฝังเลย
เชือกเลยเออตรงนี้เยอะ เม็ดใหญ่ด้วยตรงนี้
นะครับเรามาดูภูเขากัน สวยไหมครับภูเขา นะฮะ นั่นนี่ฮะ หากับข้าวอยู่นะครับเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
ช่างเกียงช่างเล็ก
ตัวอะไรวะ
ช่าง ทีมงานปอวิศวะ
อะไร ปลา
ปลาอะไรเนี่ย
ต้นมะยาล่าเปล่า
ไม่รู้เนี่ยลอยอยู่เนี่ย
กระถิน
ไอ้งูเขียวป่ะ
ไม่รู้
ขึ้นก่อนเด้อ
เออวันนี้งูแม่งเยอะจริงเลยขี่รถไปหาคนงาน
กระโดดเย็น แล้วจับมาฝากพี่เกียงหน่อย
มันจะอยู่ข้างแถวหินเนี่ย
อยู่ข้างระหว่างหินกับหญ้า
เยอะมากเลยตูดโผล่เลย ฮะเฮ้ย
นี่โอ้ถ้าเราจับได้เป็นถ้วยเลยนะแกงอ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่เอา
ไม่เราเอาไปก็ได้ไปแช่ไว้ไง
ไม่
เต็มเลย
เริ่มหนาวแล้วนะครับตอนนี้
ปากเขียวมาแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้ขาเริ่มเป็นตะคริวแล้วนะครับเริ่มหนาวไปแล้วครับ
นะครับเติมตุลาก่อนนะนี่นะครับโอ้โห แก้หนาวนะ
อยู่ใต้ดินเหลืองโผล่มันตัวใหญ่นะ
เออ
ถ้าอยู่ลอยน้ำตัวเล็กอะ
อันนี้ก็เริ่มหนาวกันแล้วนะครับปากเขียวกันหมดแล้วครับ
เฮ้ย
หอยขมก็ได้อยู่นะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลา
เนี่ย ถ้าเก็บมาเรื่อยๆนะก็ได้อยู่นะ
ได้
แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
ปลาอะไรพี่
ไม่เอา เอานี่แหละ
เยอะนะ
เอ้า พี่เล็ก
เนี่ยโอแค่นั่งจุดเดียวนี้นะก็ได้เป็นถังแล้วนะ
อันนี้สวนไอ้สระของป.วิศวกรรมครับ มาขุดไว้ตั้ง2-3 ปีที่แล้วครับ
นี่เราก็มาเยี่ยมเยียนสระเรานะครับ
เยี่ยมเยียนครับตรงนี้เราก็ขึ้นปูนต่อครับ
เติมเหล้าก่อนนะครับตอนนี้
พรุ่งนี้เราก็จะขึ้นปูนต่อครับพรุ่งนี้ วันนี้เราก็ขึ้นไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ได้อีกระดับหนึ่งครับ
เราต้องการช่าง6 คนครับ
ตะเกียงอ่ะ
อะไรมันจี๊ดจี๊ดจี๊ดใช่ไหม
สาม กุ้ง
จุ้ง
มันตอดไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะล่ากุ้งเรา วันนี้เรามาล่าหอยกันนะครับพรุ่งนี้เราจะไปล่ากุ้งกัน
แต่กุ้งเยอะจริงๆนะ
กุ้งปลาซิวอะ
กลางคืนเนี่ย นั่นเลยนะเราอบนี่นะ
นี่
ปลาอยู่ในใต้นี่ไงเราอบ
นี่มันอยู่ตรงนี้
มันจะนอนนิ่ง
มันไม่ดิ้นเหลือหอยอ่ะ
ๆไม่ใช่ปลา
นี่เดี๋ยวความผิดนะ
หอยมันอยู่เฉย
ไปคล้องของลูกน้องเขานะพี่ปอ จะล้วงผิดไปล้วงไข่ตะเกียงไง หน้าเขียวเลย
หอยขมเหรอเฮ้ยหอยปังเหรอ
โอ้โหล่วงเต็มเลยเล็กคุยมา
พอแล้วมั้งโอ้โหเต็มถังแล้วว่ะ
ยัง
ถังมันจะจมดิ
อะไรวะมือแกเหรอ
อะไร
มือแก
ปลา
เอ้า
เอาแล้วหลอน
กูยังไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร
เนี่ย
เนี่ยวานไปเนี่ยหัวแหลมแหลมแหลม
โอ้โหดูดิ เต็มเลยอ่ะ
อะไร
หอยขมอ่ะ